สวัสดีครับ น้องๆเพื่อนๆ วันนี้ผมและน้องใดๆจะมาเล่นเกมวันพันแมน วันนี้
สุ่มหาตัวละครทัตสึมากิร่างสองกันนะครับ
โอ้โห น้องใดๆกับผม เก็บฟาร์มตัวดำมาจนได้เกินกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนะครับว่าเราจะจับได้ในตัวที่เท่าไหร่นะครับ อ้าวใดๆ เริ่มเลยไหมครับ
เริ่มเลยครับ
ดูนะครับ สิบ ตัวแรก อ้าว ได้ เอส อาร์ มา เอ๊ะ ตัวอะไรเนี่ย อะไรนะ กดเลยครับ โอ้โห หน้ากากหวาน ผมว่าผมจะไม่ปั้นมันละครับ เดี๋ยวเราจะฟาร์มตัวดำเพื่อรอ
แต่แต่ก่อนอื่นเราต้องใช้ทริคก่อนนะครับ
หน้ากากหวาน
ก็คือเราจะต้องปิดคนให้หมด
อ๋อ อันนี้ฟังฟังจากยูทูบเบอร์ท่านอื่นมานะครับ
แล้วก็ใช้ตัวละครนี่คือตัวละครที่ไม่ค่อยได้ใช้นี่ก็กรอบที่ยังไม่ค่อยได้ใช้
นี่เหรอ
มา
อ่า มา
กึ๊บ
อุ้ย
ว้าว
ข้าคือคนที่พวกแกตามหาร่างสมบูรณ์แบบ อ๋อ วัคซีนแมนแง่เลย โอ้ยไม่ใช่อ่ะ
โอ้
<laughs> ชุล ชุลากาบุโตะ โอ้
ไม่เคยได้เจอ่ไม่เคยได้เจอตัวนี้นานนะครับแต่ก็ถือว่ายังไม่ใช่ตัวละครระดับอย่างทัตสึมากิร่างสองอยู่ดีนะครับ
แม นะครับ
แล้ววันนี้เป็นวันพระด้วยนะครับ
สับ <laughs> เอานะครับ สามสิบ ตัวแล้ว ดูสิจะได้ไหม
ได้ได้เป็นทางหน้าแกะเบ
หน้ากากหวาอ้าว
น
ไปต่อเลยครับ ต่อเลยครับ
ไปเลย
ใจเย็นใจเย็น ค่อยๆไป เอาละครับ อีกสิบตัวเลยไหม
ปุ๊บปุ๊บ
อืม เอาละประมวลผล มาลุ้นกันนะครับ โอ้ เอส อาร์ ออก เอส อาร์ มาอีกตัว
โอ้
ใครวะ
ว้าว ว้าวได้กิน
คอมโบ
ได้กินสาหร่ายกันแล้วพวกเรา
<laughs> เฮ้ย งี้วันนี้กินสุกี้กันดีกว่า อืม
ได้เลยเด็ดสาหร่ายไม่กิน
เฮ้ย นี่ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย สี่สิบหรือเปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> ยังไงฉันจะต้องจับไปได้ อืม ฟาร์มมานานเหลือเกิน อ๋อ นี่ใครเนี่ย โอ้ ปีศาจใต้ดิน อ่านะครับ อ้าว โอ เอส อาร์ ออก ออกเรื่อยๆเลยอ้าว
ออกเบิ้ล
นี่ โกลเด้นบอล
เอาโกลเด้นบอลก็ถือว่ายังดี
อืม ได้ตัวไหนก็ดีทั้งนั้นแหละ แต่เรามากดที่สักกดซ้ายเลยโอ้
ปุ๊บปุ๊บ
น้องใดๆลุ้นนะครับ โอ้ มันลึกกึ๋ย มันลึกกึ๋ย ออกไหม อ๋อ อืม เอส อาร์ อือหือ
จะตั้งชื่อคลิปว่ายังไงดีอะครับน้องๆช่วยคิดหน่อยครับ
เออ เกือบเกลือดีไหมครับ
ได้เลยครับ
ดูสิครับ นี่จริงๆนี่เลย ห้าสิบ ตัวแล้วนะ หกสิบ แล้วมั้งเนี่ย โอ้ สติงเกอร์ โอ้ ว้าวนาย
เรา เราไม่ได้ใช้นายหรอก
น่าจะหกสิบตั๋วเข้าไปแล้ว ดูสิครับอ่ะกดสิบเอา
ต้องรอเฮ้ยเดี๋ยวนะ ใช้ทริค
ทิกอีกเหรอ อ๋อ เขาบอกว่าถ้าจับนานๆแล้วไม่ได้ต้องออกมาแวบนิดนึงนะครับ
คือ
เหมือนมาท่องเที่ยว แล้วเราไปเที่ยวไหน เที่ยวเที่ยวไกลไปเปล่าน้องใด
แล้วก็
กลับมากลับมา
กลับ
<laughs>
กลับ มา
โอ้โห นี่เมืองร้างชัดๆ ไม่มีใครเลย
แล้วก็
อ่ะแล้ว
กดเลย
เออ จะได้ไหม จะได้ไหม เหลืองมาสิครับ เหลืองมา ไม่มา ไม่มา
หรือว่าเราจะต้อง
อืมหืมมาไหม มาไหม มาไหม ดูสิ มาไหม อืมหืมขอ
มาไหม
ขอกดสักทีนึง กดเบิ้ลไปเลย จะออกไหม โอ้ย มันไม่การันตีอะไรกันเลยนะเนี่ย ขอให้ได้ก่อน หนึ่งร้อยแปดสิบ เถอะ ฟาร์มนานเหลือเกิน อืม
โอ้โหลดนานมากโหลดนาน
โหลดอย่างนี้ต้องได้ครับ อืม อืมหืม เออหืยมาอีกแล้ว
เอ็นอาร์
เอส อาร์ โอ้ ส
สติงมาสแตง
สปริงมัสแตงไป
คุณลุงหนวดยาว
<laughs> ดูสิครับ อีกสักสิบใบ
อืมจัดมา
นี่รอบที่หนึ่งร้อยแล้วนะครับ ดูสิจะได้ไหม โอ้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 จำนวนคนไม่พอแล้ว
อุ้ย
พวกเจ้ายังมาวุ่นวายใช่เลย
ใช่เลยหนึ่งสองสาม yes
เย้ ได้ที่หนึ่งร้อยตัวนะครับ โอ้โอ้ว้าวแล้วเรา
เปิดคอมโบ
คอมโบกับใครมั้งครับเนี่ย น้องได ทัตสึมากิ
เกโล
และนี่ไหนนะ
ทัตสึมากิร่างสองเกโลเกโลยุงร่างสองว้าว
โอ้ว้าว โอเค คลิปนี้
ประสบความสำเร็จ
นะครับ ได้ทัตสึมากิภายใน หนึ่งร้อยตั๋ว ตั๋วร้อยใบ ฟาร์มฟรีๆนะครับ เกมนี้ถ้าเราเป็นสายฟรีเราก็เล่นอย่างต้องเล่นอย่างอดทนนะครับ ใช่ไหมน้องไดอ้าวเอาผู้คนกลับมาในเมืองได้แล้ว
ใช่ครับ อ๋อ
กลับมากลับมา โอ้โห มาเรามา
อ้าวอ้าว
เที่ยวเล่นกันต่อก่อน
อ้าว
อ่ะ
อ้าวที่ไหน
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋ออ๋ออาจจะต้องออกเข้าใหม่ก่อนอย่างนี้
<laughs> โอเค
คนอาจจะมา
เอ้ยไม่มา โอ๊ยไม่เป็นไร คลิปนี้เราจบกันก่อนก็แล้วกันนะครับ เราประสบความสำเร็จ
อย่างมากเลยครับ
กับการ นะครับได้ทัตสึมากิก่อน หนึ่งร้อยแปดสิบตั๋วดำ
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูนี่นี่นี่
นี่
นี่
โอ้โห
พลังเริ่มต้นถือว่าพอมานี้ก็ถือว่าอืมพอดีพอดีนะครับ
อ่าฮะ นะครับ เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มทัตสึมากิร่างสองก่อนนะครับ
และและเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะ มารีวิวตัวละครหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะครับ โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย